สวัสดีค่ะ ชื่อนิดลนิดาทางธรรมนะคะ อยู่ LA แคลิฟอร์เนียค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตผลการใช้ Hap-V Plus พอดีได้รับเชื้อโควิด-19 มาจากสามี เมื่อวันที่ 5 เมษาที่ผ่านมาเนี่ย พอได้รับเชื้อแล้วก็เลยโทรคุยกับเพื่อนๆ เพื่อนก็เลยส่ง Hap-V Plus มาให้เริ่มทานตั้งแต่วันที่ 5 เลยค่ะ เพราะว่าคือมีลูกด้วยอีกคนนึงก็ไม่อยากให้ติดเชื้อเนี้ย เพราะบอกว่า Hap-V Plus เนี่ยคือสร้างภูมิให้เราได้ พอได้มาก็เริ่มทานเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดเลย ทั้งลูกทั้งแม่ค่ะ พอวันที่ 9 เนี่ย นี่ก็รู้สึกว่าจมูกไม่ได้กลิ่น ก็โทรปรึกษาเพื่อนอีกว่าจะเอายังไงดี เพื่อนบอกว่าได้คุยกับคุณหมอแล้ว คุณหมอบอกว่าให้ทานเช้า 2 เย็น 2 เพิ่มเลย ก็รีบทำตามทันทีค่ะ เพราะก็กลัวว่าจะติดเชื้อมาเยอะ ไม่มีคนดูแล take care ลูก พอวันที่ 11 เมษาจมูกก็ยังไม่ได้กลิ่นอยู่นะคะ ก็ไปโรงพยาบาลไปตรวจผลออกมาเป็น positive ถูกกักตัวอยู่บ้าน 14 วัน ในช่วง 14 วันที่ถูกกักตัวเนี้ย ก็ทานเช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ดมาตลอดเลย พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยวันที่ 25 รู้สึกร่างกายตัวเองเนี่ยดีขึ้นมากแล้ว ก็เลยเหลือทานแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ด จนกระทั่งรอที่จะไปตรวจอีกรอบหนึ่ง นัดได้วันที่ 7 พฤษภา ไปตรวจหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องรอผลอีกประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ พอหลังจากนั้นผลเขาอีเมลมาบอกว่าทั้งสองคนเป็น negative ดีใจกันมากเลยค่ะ ว่าผลเราเนี่ยเป็น negative แล้ว เราไม่มีเชื้อแล้ว เราก็ต้องขอขอบคุณทีมหมอ คุณเปิ้ล แล้วก็เพื่อนๆที่ได้ส่ง Hap-V Plus มาให้ทานนะคะ เพราะก็อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสองแม่ลูกเนี่ยได้ผลการตรวจออกมารอบนี้เป็น negative ขอบคุณมากค่ะ